สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนวันนี้นะคะ Krufang มานำเสนอบทเรียนเรื่องการแก้สมการที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่งนะ เรื่องนี้จะมีหลาย อี พี นิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียน อี พี ที่หนึ่งซึ่งง่ายๆก่อนเนาะไปดูกันค่ะ วิธีการในการแก้สมการที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะค่ะเดี๋ยวคุณครูไฮไลท์ให้ดูเนาะเราสามารถทำได้โดยการปรับฐานของเลขยกกำลังให้เท่ากัน หรือการปรับเลขชี้กำลังให้เท่ากันทำได้สองแบบ แบบแรกคือปรับฐานให้เท่ากัน แบบที่สองคือปรับเลขชี้กำลังให้เท่ากันนะคะ โดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังมาช่วยดังนี้ค่ะ สมบัตินี้นักเรียนโน้ตลงไปในสมุดด้วยนะคะ บอกไว้ว่าถ้า a กำลัง x เท่ากับ a กำลัง y โดยที่ a มากกว่าศูนย์และ a ไม่เท่ากับศูนย์แล้ว จะพบว่า x เท่ากับ y หมายความว่าในเมื่อฐานนะคะเท่ากัน ด้านซ้ายกับด้านขวาฐานเท่ากัน เลขชี้กำลังย่อมเท่ากันด้วยนะคะนำไปแก้สมการค่ะ สมบัติที่เราต้องนำไปใช้ในการแก้สมการนะคะ ที่เราใช้บ่อยๆ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามข้อ ข้อที่หนึ่ง a ยกกำลัง m ทั้งหมดกำลัง n สามารถนำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้ และสามารถสลับกันได้ค่ะ ข้อที่สอง a อ่ะเศษหนึ่งส่วน a กำลัง n พอเรากลับเศษส่วนแล้ว เลขชี้กำลังจะเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบ จากลบกลายเป็นบวก หรือครูพูดแบบนี้นะคะ ถ้าอ่าถ้ามันกลับแบบตีลังกากันเนาะ กลับตีลังกากันเลขชี้กำลังนั้นจะถูกเปลี่ยนเครื่องหมายค่ะอ่าแล้วก็ข้อที่สามในวงเล็บเศษ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n พอตัวฐานเนี่ยมันเกิดตีลังกา เป็น b ส่วน a ด้านล่างก็เป็นตัว a นะคะ เด็กๆ ด้านล่างเป็นตัว a นะคะ ตัวฐานเนี้ยมันตีลังกาและเลขชี้กำลังจากบวกก็จะกลายเป็นติดลบนำไปใช้แก้สมการกันค่ะ ตัวอย่างนี้ให้หาค่า x ที่ทำให้สมการเป็นจริงค่ะนักเรียนมาดูแต่ละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างง่าย บางคนคิดในใจได้ละสองกำลัง x เท่ากับสี่ทำให้ฐานเท่ากัน เลขชี้กำลังจะเท่ากันทันทีค่ะสองกำลัง x คงเดิมสี่เนี่ยคุณครูทำเป็นสองกำลังสองฐานคือตัวล่างเท่ากันและดังนั้นเลขชี้กำลังต้องเท่ากันนะคะ เราก็จะได้เลยว่า x นี้เท่ากับสองอ่ะข้อนี้ง่ายดายมาก มาดูข้อที่สองกันบ้างค่ะสองกำลัง x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนแปดเราทำให้เป็นฐานสองเหมือนกันได้นะสองกำลัง x ทำเหมือนเดิมนะคะ จากหนึ่งส่วนแปด แปดเนี้ยทำเป็นสองกำลังสามแล้วก็เป็นสองกำลัง x สองกำลัง x เท่ากับ ตัวส่วนเป็นสองกำลังสามเราต้องกลับขึ้นไปเพื่อให้ฐานเท่ากันก็จะเป็นสองกำลังติดลบสามเมื่อฐานเท่ากันและดังนั้น x ก็ต้องเท่ากับลบสามหนูขามีลบสามด้วยนะคะข้อนี้ x ก็เลยเท่ากับลบสาม มาดูข้อนี้บ้างค่ะเป็นข้อที่สั้นๆคิดเลขง่ายนะคะ ข้อที่สามเลยสองกำลัง x เท่ากับหนึ่งมีเลขยกกำลังอะไรไหมเอ่ยที่เท่ากับหนึ่ง อ่ะนั่นไงหลายๆคนตอบได้ละ x ต้องเป็นเลขศูนย์เพราะสองกำลังศูนย์ได้หนึ่งค่ะเลขใดๆที่ยกกำลังศูนย์จะได้หนึ่งยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์ตัวเดียวไม่นิยามหาค่าไม่ได้เนาะ อ่ะส่วนข้อที่สอง อ่ะไม่ใช่ค่ะข้อที่สี่ สองกำลัง x เท่ากับลบสี่ สองยกกำลังอะไรได้ติดลบมีไหมจำนวนเต็มบวกยกกำลังเลขใด จำนวนเต็มบวกยกกำลังเลขบวกก็ได้บวก บวกยกกำลังติดลบมันก็จะกลับเป็นเศษส่วน ยังไงมันก็ไม่มีทางติดลบดังนั้นข้อนี้ x ไม่มีคำตอบนะคะในระบบจำนวนจริง คุณครูขอเขียนย่อนะ x ไม่มีคำตอบนะคะ อ่ะข้อที่สามบ้างอ่ะข้อที่ห้าบ้างล่ะ สามกำลัง x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ด ฐานสามกำลัง x เหมือนเดิมแปดสิบเอ็ดเนี่ยคือสามยกกำลังอะไรได้แปดสิบเอ็ดเอ่ย สามกำลังสี่ หนึ่งส่วนสามกำลังสี่พอกลับขึ้นไปลูกกลับขึ้นไปก็จะได้เป็น สามกำลังลบสี่นั่นเองคุณครูกลับเลยนะคะคุณครูขอกลับเลยนะคะ ก็เป็นสามกำลังติดลบสี่อ่ะฐานเท่ากันและเท่ากับสามดังนั้นจะได้ว่า x ต้องเท่ากันนั่นคือ x เท่ากับลบสี่ค่ะ อ่ะข้อนี้ห้ากำลัง x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าขอให้นักเรียนตอบปากเปล่าเลยห้ายกกำลัง x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่คือห้ากำลังอะไรเอ่ย อ่ะถูกต้องนะคะคือห้ากำลังสามดังนั้นข้อนี้ x จึงเท่ากับสามค่ะ ตัวอย่างนี้ที่คุณครูยกมาจะเป็นตัวอย่างที่คิดได้เลยเนาะคิดได้เลยทีเดียวนะคะ ไปดูหน้าต่อไปกันค่ะ ข้อที่เจ็ดบ้างข้อที่เจ็ด เจ็ดกำลัง x เท่ากับลบสี่สิบเก้าคล้ายๆข้อที่ห้าเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะเจ็ดยกกำลังจำนวนเต็มบวกก็ได้บวกเจ็ดยกกำลังจำนวนเต็มลบสมมุตินะคุณครูเกิดเอาเจ็ดกำลังลบสองแล้วกัน มันก็จะกลับเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดกำลังสองนั่นก็คือหนึ่งส่วนสี่สิบเก้ายังไงคำตอบที่ได้มันก็เป็นบวกตลอดไม่มีทางที่จะติดลบเป็นไปไม่ได้ดังนั้นข้อนี้ x ก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันค่ะ อ่ะข้อที่แปด สองกำลัง x เท่ากับห้ากำลัง x จะทำให้สมการนี้เท่ากันซ้ายเท่ากับขวาได้ x ต้องเป็นเลขอะไรลูก ถ้าหนูคิดไม่ออกให้หนูลองแทนค่า x ไป เป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มศูนย์ อ่ะ เราจะพบว่า x เนี่ยจะต้องเป็นเลขศูนย์นะคะ เพราะว่าสองกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง ห้ากำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่ง ทำให้สองข้อนี้เท่ากันได้ ดังนั้น x ต้องเท่ากับศูนย์นะคะ มาดูข้อนี้กันบ้างค่ะ สิบหกกำลัง x เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ฐานหน้าเป็น สิบหก มันสามารถแปลงให้เป็นฐานที่น้อยกว่านี้ได้นะคะ สิบหกกำลัง x เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ สิบหก นี้คุณครูขอแปลงเป็น สี่กำลังสอง สิบหก ทั้งหมดกำลัง x เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นี่คืออะไรเด็กๆรู้ไหม ก็คือ สี่กำลังห้า นั่นเอง ด้านหน้านะคะ เลขชี้กำลังซ้อนกันคูณกันได้เลยนะ เป็น สี่กำลัง สอง x เท่ากับ สี่กำลังห้า คุณครูเขียนผิด สี่กำลังห้าด้านบน ฐานเท่ากันและดังนั้นเลขชี้กำลังก้อนนี้นะลูกต้องเท่ากัน จับมาเท่ากันเลยค่ะ จะได้ว่า จะได้ว่า x อ่ะ หยิบมาทั้งก้อนเลยนะคะ จะได้ว่า สอง x เท่ากับห้า ดังนั้น x เดียว ย้ายสองไปหารก็คือเศษห้าส่วนสองนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่สามกันต่อนะคะ เศษสี่ส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลังหนึ่งลบ สาม x เท่ากับเศษสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังแปด ข้อนี้ให้เราแปลงฐานทั้งสองข้างให้เท่ากันนะ ด้านหน้านะคะ คุณครูแปลงเป็นสองส่วนสาม ทั้งหมดกำลังสอง เพราะสองกำลังสองเป็นสี่ สามกำลังสองเป็นเก้า ครูเขียนทั้งหมดยกกำลังสองภายในครั้งเดียวเลยนะ คูณกับหนึ่งลบ สาม x ตัวเดิมค่ะ เท่ากับด้านหลังคุณครูจะทำให้ฐานเท่ากับด้านหน้า คุณครูก็กลับเศษส่วนนะลูก เป็นสองส่วนสาม พอกลับเศษส่วนด้านหน้า พอกลับเศษส่วนแล้วเลขชี้กำลังจากลบแปดจะเปลี่ยนเป็นบวกแปดอ่า ทำต่อกันค่ะ ข้อนี้อาจจะยาวนิดนึง ไม่ยาวมาก นี่นะคะอ่ะ ด้านในเนี้ยเลขชี้กำลังมันซ้อนกันให้จับคูณกันนะคะสองส่วนสามเหมือนเดิมใส่ทั้งหมดในวงเล็บด้วยนะคะสองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณลบสามเป็นลบ หก x อ่าด้านหลังเป็นเศษสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังแปดตัวฐานนี้เท่ากันแล้วดังนั้นเลขชี้กำลังก้อนนี้ลูกก็จะต้องเท่ากัน จะได้ว่า สองลบหก x ก็เท่ากับ แปด แก้สมการค่ะ จะได้ว่าเป็นสองลบแปดเท่ากับ ย้ายมาเป็นบวกเนาะ เป็น หก x อ่ะ สองลบแปดคือลบหกเท่ากับ หก x ดังนั้น x เดียวนักเรียนย้ายมาหารก็เป็นลบหกหารหกดังนั้น x ก็เลยเท่ากับลบหนึ่งนะคะข้อนี้ x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ มาดูข้อนี้กันต่อค่ะสามยกกำลัง สอง x ลบ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดทำฐานให้เท่ากันได้ไหม ด้านหน้าคุณครูคงเดิมไว้เนาะเพราะว่าสามเป็นจำนวนเฉพาะและไม่สามารถทำต่อได้แล้ว ด้านหลังหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดก็คือสามกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ด กลับขึ้นมาด้านบนเพื่อให้ฐานเท่ากันคุณครูขอกลับเลยนะคะก็จะได้เป็นสามกำลังลบสาม คุณครูขอเขียนบรรทัดนี้เลยนะคะเป็นสามกำลังลบสามนะคะ สามกำลังลบสาม อ่ะฐานเท่ากันและ ดังนั้นเลขชี้กำลังหนูจับมาเท่ากันเลยนะคะจะได้ว่า สอง x ลบ x กำลังสองต้องเท่ากับด้านหลังเท่ากันก็คือลบสามนั่นเอง แก้สมการค่ะเป็น สอง x ลบ x กำลังสองบวกสามเท่ากับศูนย์ ทำให้เป็นบวกทำให้หน้า x เป็นบวกเพื่อที่จะได้คำนวณง่ายก็คูณด้วยลบหนึ่งเข้าไป เรียงตามเลขชี้กำลังนะคะคูณด้วยลบหนึ่งเข้าไปก็เป็น x กำลังสองลบ สอง x ลบสามเท่ากับศูนย์คูณไปนะลูก คูณพจน์หน้าก็กลายเป็นลบสองพจน์นี้กลายเป็นบวกพจน์หลังกลายเป็นลบนะคะเรียงตามเลขชี้กำลังสอง หนึ่ง ศูนย์แบบนี้ แล้วก็แยกตัวประกอบ x กำลังสองแสดงว่ามี x ทั้งหมดสองวงเล็บนะคะเท่ากับศูนย์ ลบสามคูณกันได้ลบสามแสดงว่าอันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวก คูณกันได้สามมีหนึ่งกับสามดูพจน์กลางพจน์กลางติดลบแสดงต้องลบเลขที่มากแต่บวกเลขที่น้อยอ่ะหนูดูนะ ลบสามคูณบวกหนึ่งได้ลบสามถูกลบสามบวกหนึ่งได้ลบสองถูกค่ะ ดังนั้นจะได้ว่า x ลบสามเท่ากับศูนย์นั่นคือ x เท่ากับสามหรืออีกคำตอบหนึ่ง ขออนุญาตเขียนด้านหลังที่ไม่พอ หรืออีกอันนึงก็คือ x เท่าเอ่อ x บวกหนึ่งค่ะ เท่ากับศูนย์ x หนึ่งก็เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ข้อนี้จะมีสองคำตอบนะคะ x เป็นสามกับ x เป็นลบหนึ่งนั่นเองนักเรียนเลขหนึ่งตกตกขอบไปนะ มาถึงข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะคะ เป็น แปดสิบเอ็ด กำลัง x เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แปดสิบเอ็ด เนี่ย ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราสามารถแปลงเป็นฐานได้ คุณครูแปลงเป็นฐานสามนะ สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด ก็คือ สามกำลังสี่ทั้งหมดกำลัง x ตัว x เดิมนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะ เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยคือ สาม ยกกำลังหกได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า อ่าเลขชี้กำลังซ้อนกันก็จะได้เป็น สามกำลังสี่คูณ x คือ สี่ x เท่ากับ สามกำลังหกฐานเท่ากันและเลขชี้กำลังย่อมเท่ากัน เราจะได้ว่าจะได้ว่า สี่ x เท่ากับหกย้ายสี่ไปหารเป็นหกส่วนสี่ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ x ข้อนี้จึงเท่ากับเศษสามส่วนสองค่ะอ่ะอันนี้เป็นข้อสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนนะลูกนะ แล้วทำแบบฝึกหัดต่อไปค่ะท้ายคลิปนี้นะคะ ครูมีแบบฝึกหัดฝากไปให้นักเรียนทำเป็นการบ้านลงสมุดห้าข้อนะคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่างจากที่ครูสอนไปแล้วก็ลองทำดูนะคะ สงสัยทักมาถามได้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ